นั่นแหละเรียบหมดแล้ว ดี นี่ก็เป็นช่างโจอี้ ช่างโจอี้ โจอี้สามเสียงกทมนะตัด เรียม ดี นี่เธอตัดทรงอะไร
รองทรงครับ
รองทรงอะไรอ่ะ
รองทรงสูงครับ
ถ่ายแบบไหน
ถ่ายเปิดเบอร์2ครับ
ถ่ายแบบไหนมีสองแบบอ่ะ ถ่ายแบบขาวนวลกลืนหรือว่านวลกลืนธรรมชาติ
นวลเกินธรรมชาติ
ตอบให้มันถูก ตัวเนี้ยเห็นขอบไหม เอากรรไกรเล็ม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 เอา ค่อยๆเล็มเล็มออก โอเวอร์ซิสความคาดขึ้นไปงับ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 เห็นไหมสองจุดเนี่ยที่เราไม่เห็นน่ะ งับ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 ไล่โอเวอร์คมคาดขึ้นไป ตัดไปเลยรัวไปเลย6 ครั้งอ่ะ1 2 3 4 5 6รัว นั่นแหละดี มาตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย มา
กุหลาบ กุหลาบครับกุหลาบ
เลือดปรับทรงแล้วตัด ดี
หมดแล้วคมกริบ
ดี
ขาวสามด้านนะ อานนท์ มา
เอาเธอจะมองจากนู้นมาเธอยืนอยู่นั่นไหนเห็นไหมเห็นเธอเห็นตรงนี้ไหม เห็นเหลี่ยมตรงนี้ไหมกับตรงเนี้ยเห็นไหม ถ้าอยู่ในร้านมันจะโผล่นะกระจกมันจะฟ้องเลยว่า ตรงนี้มันนูนขึ้นมานิดนึงใช่ไหมตรงนี้นิดนึงเธอก็เอาปัตเตอร์เลียนมาเก็บรายละเอียด เก็บออกนิดนึงอ่ะไม่เยอะ ถามว่าภาพรวมอ่ะ รองทรงสูงสั้น ราคา100 บาทไม่น่าเกลียด แต่ถ้า200 บาทก็ต้องปรับปรุงใช่ไหม เราอยากจะได้ราคาที่เงียบก็ต้องปรับปรุงหน่อย เนี่ย คว่ำลงคว่ำหวีลงดิ เก็บออกนิดนึงอ่ะนิดเดียว ดี แต่ตัวนี้เดี๋ยวฟันเอาฟันให้เอาหวีสไลด์ขึ้นหน่อยดิ พอละพอละ ตัวเนี้ยมันเป็นขอบอยู่ใช่ไหมจับหวีถูกไถปกติ เอาสั้น ตัวนี้มันดำใช่ไหมมันเป็นแถบอยู่นะมันแคบ มันเป็นขอบอยู่นะน้อยไป
อืม เข้าใจเข้าใจ
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ ไป ดูนะ ตรงเนี้ย
อืม
นิ่งๆไม่ต้องไปไหนเลยอยู่เฉยๆ เห็นไหมเนี่ยมันมีขอบเนี่ยแล้วก็อะไรลอยๆปาดเอาเนี่ยเอาสั้นหนึ่งนิดนึง ลอยๆลอยๆแล้วปาด ดีไหมต่างกันไหมเนี่ย เอา เดี๋ยวของมันหมด ของมันมีน้อย น้อยไป เดี๋ยว นั่นแหละนะหัวต่อไปเธอก็ พยายามตัดให้สวยให้มันกลืนปิดประตู เข้าใจไหมสวยไหม มันผมมันสามสีอ่ะ เราต้องตัดให้มันกลืนที่สุดเอา ตรงนี้ขนอ่อน ไม่ได้ตัดเลย เราจะเลื่อนตวัดตวัดขึ้น จะเลื่อนตวัดตวัดขึ้น นิดเดียว นั่นแล้วปล่อยลูกค้าได้เลยเสร็จแล้ว ช่างโทยี่ก็พัฒนาการดีขึ้นนะ เราทำได้อยู่แล้ว เหลือช่างแพรวนั่นแหละ ช่างแพรวกับช่างแอน
พยายามอย่ามูลี่
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เขาพูดเรื่องหนูเขาชอบเลี้ยวเรื่องหนู
นั่นแหละทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะทำได้ดี
บ่อย
เหลือเรื่องการขอบใช่ไหมการเซ็ตผม มันก็ต้องฝึกบ่อยๆครับก็ฝึกกันเป็นปีเลยนะ ฝึกกันเป็นเดือนมันไม่เก่งมันยังตัดไม่ได้มันน้อยไป รอบมันยังไม่จัด